เมื่อคืนนี้พูดกรรมฐานตามลำดับ น่าควรจะฟังยากไปหน่อยนะ แต่ความจริงการเจริญกรรมฐานบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ความมุ่งหมายของพระเจ้าต้องการให้ทุกคนเป็นพระอริยเจ้า เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ต้องการให้คนลงอบายภูมิ ถ้ายังไม่เป็นพระอริยเจ้าเพียงใด จะได้ฌานขนาดไหนก็ตาม แม้จะได้ปัญญาโลกี ก็ยังลงอบายภูมิอยู่อย่างพระเทวทัต พระเทวทัตได้ฌานด้วย ได้ปัญญาโลกีด้วย เหาะเหินเดินอากาศก็ได้นิมิตอะไรนิมิตอะไรก็ได้ แต่ในที่สุดพระเทวทัตในตอนหลัง กรรมเข้าสนองที่จองพระเจ้าไว้ กลายให้เป็นมิจฉาทิฏฐิในที่สุดก็ลงอเวจีมหานรกไป นี่ถ้าหากว่าถ้าเราจะเป็นเราจะเป็นพระอริยเจ้าพระอริยเจ้ามีสามสี่ชั้น คือหนึ่งพระโสดาบัน สองพระสกิทาคามี สามพระอนาคามีสี่พระอรหันต์ ถ้าฟังคำฟังคำว่าพระอริยเจ้าอาจจะคิดว่าหนักเกินไปแต่ความจริงไม่หนัก หนักไหม ไม่หนักแต่ทำไม่ได้ พระอริยเจ้าขั้นต้นคือพระโสดาบัน ความจริงความเป็นพระโสดาบันในบรรดาท่านพุทธบริษัทตามปกติ แล้วก็มีส่วนได้บ้างบางส่วนแล้ว พระโสดาบันตัดสัญญาได้สาม คือหนึ่งสกายทิฏฐิ สองวิจิกิจฉา สามศิลปตปรามาส แต่ว่า สมัยหลังนี่นักเทศเทศยากเกินไป สมัยพระพุทธเจ้าท่านอยู่ก็ดี สมัยที่พระอรหันต์ท่านสอนก็ดี คนบรรลุมรรคผลได้ง่าย มาตอนหลังนี่ พระกังหันเทศ อาจารย์นะ หมุนไม่ไหว เทศซะจนกระทั่งไปก็ไม่ได้ แต่ความจริงพระโสดาบันขั้นต้นพระโสดาบันมีสามขั้น พระแนะนำก็ทุกเที่ยวนะ หนึ่ง สตตคตุง สองโกลังโกละ สามเอกพิชี นี่เรียนลำดับย้อนบาลีนะ พระโสดาบันขั้นต้นมีอะไรบ้างหนึ่ง มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย คิดได้ไหม ได้นะ ต้องตายกันแน่ไม่มีใครอยู่ จะตายเมื่อหนุ่มเมื่อสาวหรือจะตายเมื่อแก่ก็ไม่แน่นอนนักไงก็ต้องตาย ไอ้คิดว่าชีวิตนี้ต้องตายมันน่าจะเป็นของไม่ยากเป็นของธรรมดานะเขาตายให้เราดู แล้วก็ประการที่สอง ไม่สงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจ ประการที่สาม มีศีลห้าบริสุทธิ์ ท่านนี้เอง และก็ประการที่สี่สำหรับนักปฏิบัติ มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ คือจิตต้องการจุดเดียวคือพระนิพพาน ฉะนั้นพระโสดาบันก็ยังมีความอยากรวย ยังมีความโกรธ ยังมีความหลง ยังมีความรักในระหว่างเพศ เหมือนชาวบ้านธรรมดา ดูตัวอย่างนางวิสาขามหาอุบาสิกา เป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดปี พออายุสิบหกปีก็แต่งงาน หรือว่าภรรยาของ ของพระของพราน นั่นอายุสิบหกปี เจอในพรานเข้ามีความรักตามในพรานไปอยู่ด้วย กรมความพระโสดาบันก็คือชาวบ้านชั้นดี ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติในกาม ไม่พูดมุสาวาทไม่ดื่มสุราและเมรัย ความสำคัญของพระโสดาบันก็อยู่ที่ศีล ตามที่พระเจ้าทรงตรัส ว่าพระโสดาบันก็ดี พระสกิทาคามีก็ดี เป็นผู้มีสมาธิเล็กน้อย มีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ เขาไหวไหม ไหวนะ ฟังเนี่ยไหวทำได้ไหม สำคัญอะไร มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ ไอ้ตัวนี้ตัวสำคัญนะ นะ แต่ถ้าจะจะเป็นพระโสดาบันจริงเราทำยังไงก็ต้องเจริญสมาธิตามธรรมดา เพื่อให้จิตทรงตัวสู้กับนิวรณ์ แต่ก็อย่าใช้เวลามากเกินไปการทรงสมาธิ ใช้เวลาพอสมควร ถ้าขณะนั้นจิตยังเป็นสุขอยู่ก็ทำสมาธิเรื่อยไป ถ้าจิตเริ่มกระสับกระส่ายมากเกินไปบังคับไม่อยู่ก็เลิกใช่ ตอนนี้ขณะที่เจริญสมาธิเฉยๆอันนี้เราเป็นพระโสดาบันไม่ได้ ต้องใช้อารมณ์คิดด้วยคือปัญญา เมื่อจิตเริ่มมีสมาธิพอสมควร ก็เริ่มใช้ปัญญาคิด ว่าพระโสดาบันควรจะเป็นพระโสดาบันมีอะไรบ้าง หนึ่ง ชีวิตนี้ต้องตาย แล้วก็ดูตามความเป็นจริงว่าเราจะตายหรือไม่ตาย ในเมื่อคนเกิดก่อนเขาตายก่อนเราไปแล้ว เราก็ต้องตาย คนเกิดพร้อมกับเราตายไปก็เยอะเราก็ต้องตาย คนเกิดที่หลังตายไปแล้วก็มากเราก็ต้องตายเหมือนกัน ในเมื่อชีวิตของเราจะต้องตายร่างกายจะต้องตาย แต่ว่า จิตใจจะไม่ยอมตายด้วย นั่นคืออธิสมานกาย ร่างกายตายก็ตายไปจิตใจจะไม่ยอมตาย แล้วก็จะไม่ยอมลงอบายภูมิ นั่นคือว่าตามธรรมดาคนที่ตายไปแล้วนี่มีสภาพไม่สูญจะเป็นนึกว่าสูญ คิดว่าความดีที่ทำไปแล้วความชั่วที่ทำไปแล้วจะไม่ให้ผลอันนี้ไม่จริง คนเราเกิดมาทุกคนเราสร้างความดีความดีก็ให้ผล เราเราสร้างความชั่วความชั่วก็ให้ผล ความดีให้ผลเมื่อตายไปแล้วคือหนึ่งอย่างน้อยเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดา ประการที่สองเกิดบนสวรรค์ ประการที่สามไปเกิดเป็นพรหมโลก ประการที่สี่ไปนิพพาน ทีนี้ผลของความชั่วคือบาป ช่วยให้เราไปไหน ไปเกิดเป็นสัตว์นรกบ้าง เป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง นี่หากว่าจะถามว่าเราทำบุญล้างบาปได้ไหมก็ต้องตอบว่าไม่ได้ บาปก็ส่วนบาปบุญก็ส่วนบุญ ขอนำเรื่องเรื่องหนึ่ง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะพูดแต่ก็อยากจะพูด จะพูดทุกอย่างใครว่าอะไร ใช่ไหม ถ้าใครจะเถียง คือว่าเมื่อสองสามคืนที่ผ่านมา ก่อนหน้าจะมาในสองวัน อาการทางร่างกายมันไม่ดีคืนนั้น มันป่วยมาก ในเมื่อร่างกายป่วยมากทางด้านจิตใจก็ไม่ยอมป่วยด้วย อารมณ์แรกก็จับพระนิพพานเป็นอารมณ์ อันนี้ต้องถือเป็นปกติ นะ ถือให้เป็นปกติว่าถ้าเราตายเมื่อไรเขาไปนิพพานเมื่อนั้น จิตก็สบาย เมื่อจิตสะอาดก็เห็นพระท่านมานั่นคือองค์สมเด็จองค์ปฐม ท่านมาท่านถามว่าจะไปเที่ยวไหมก็บอกว่าไป ท่านก็พาไปเทวสภา จะแวะที่บรรดุกมลศิลาอาจจะสมัยก่อนนะแวะไม่ได้แล้วเพราะว่าเทวดากับพรหมมาก ที่นั่นไม่พอบรรจุเทวดากับพรหม ถ้าเวลาไปนะ ก็ไปที่เทวสภา เมื่อไปถึงเทวสภาแล้วท่านก็เลยบอกว่า หน้าที่ของคุณมียังไงก็ทำตามไปก่อนทำไปก่อน ก็ทำตามหน้าที่คือขอบคุณทุกท่านที่สงเคราะห์ นี่หมายความว่าการทำงานทุกอย่างเนี่ยเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดีทั้งหมดท่านช่วย ช่วยท่านจักรวาล ช่วยอาตมาด้วยช่วยโยมด้วยนะใช่ไหมเมื่อคืนก็มาเยอะวันนี้ก็มาก เมื่อขอบคุณท่านเสร็จพระพุทธเจ้าท่านก็เทศ เทศโปรดเทวดาโปรดนางฟ้าโปรดพรหม อาตมาก็ฟังด้วย ท่านเทศไม่ยาก ท่านบอกว่าเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดีทั้งหมด จงอย่าเมาในความเป็นทิพย์ จงอย่าคิดว่าเราเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าหรือพรหม เราจะมีความสุขตลอดกาลตลอดสมัย ความจริงไม่ใช่ เทวดานางฟ้าและพรหมเมื่อหมดอายุไข ท่านนั้นหมายถึงหมดบุญ ถ้าใครขังบาปอยู่ ทำบาปไว้ก่อนแต่ยังไม่ลงอบายภูมิมาสวรรค์ก่อนมาพรหมก่อนก็ต้องลงอบายภูมิไป ถ้าใครสร้างความดีไว้มาก ก็อาจจะเกิดเป็นมนุษย์ที่มีความสุข แต่ว่าดินแดนอบายภูมิก็ดีท่านชี้ให้ดู พอท่านชี้ปั๊บจะเห็นนรกทั้งหมด ดินแดนเปรตอสุรกายสัตว์ฉันเห็นหมดเห็นชัดเจนมาก ท่านบอกเทวดานางฟ้าพรหมทั้งหมดจงดูเสีย ว่านรกมีความสุขหรือความทุกข์ ไฟมันไหม้คึกคึกคึกใช่ไหม ไอ้หอกก็แทงดาบก็ฟันค้อนก็ทุบ พื้นก็เป็นเหล็กแดงไฟก็ไฟก็แดงโชน เป็นทุกข์ ให้ดูแดนเปรตเปรตก็เป็นทุกข์ ดูแดนอสุรกายอสุรกายก็เป็นทุกข์ ดูแดนสัตว์เดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานมีสองพวก สัตว์เดรัจฉานที่มีคนสงเคราะห์ก็มีทุกข์น้อยหน่อย ถ้าสัตว์เดรัจฉานที่ไม่มีคนสงเคราะห์ก็ทุกข์มากหน่อย แม้แต่สัตว์เดรัจฉานที่มีคนสงเคราะห์ก็ยังมีความทุกข์เพราะมีความปรารถนาไม่สมหวัง อย่างคนคิดว่าสุนัขจะต้องกินเนื้อเสมอไปใช่ไหมซื้อเนื้อกินทุกวันแต่มันอยากกินอย่างอื่นแต่มันพูดไม่รู้เรื่อง หมายความไม่รู้ภาษาหมา ที่หลังต้องเรียนภาษาหมาด้วยนะ จะได้เข้าใจกัน ให้กินเนื้อทุกวันในเมื่อมันไม่มีอื่นจะกินมันก็ต้องกิน มันก็รู้จักเบื่อเหมือนกันอยากกินอื่นก็ไม่ได้กิน ถ้าไม่ได้กินตามความประสงค์จิตก็เป็นทุกข์ ต่อมาท่านบอกดูแดนมนุษย์ ดูที่โลกมนุษย์มีความสุขและมีความทุกข์ มนุษย์มีชีวิตชั่วคราวประเดี๋ยวเดียว อายุขัยเวลานี้แค่เจ็ดสิบห้าปี ไม่ถึงหนึ่งวันในดาวดึงส์ เทวดานางฟ้าชั้นดาวดึงส์เนี่ยเขามีชีวิตเขา พันปีทิพย์ แต่ว่าร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวันของเขา เรามีชีวิตเต็มอายุขัยเจ็ดสิบห้าปีนี่ไม่ถึงวันของเขาใช่ไหม ถ้าดูมนุษย์เดินไปเดินมาหากินกินมั่งนอนมั่งขี้มั่งเยี่ยวมั่ง มีไหม ไม่มีไม่มีที่บ้านไม่ต้องทำส้วม มีแต่มีแต่ความทุกข์ประเดี๋ยวก็ตาย ไม่มีใครมีความสุข แล้วท่านก็ชี้ให้ดูนิพพาน ขอให้เทวดากับพรหมทั้งหมดนางฟ้าทั้งหมดดูพระนิพพาน พอท่านชี้ดูเทวดากับพรหมก็มองเห็นนิพพานชัด ท่านบอกว่าเวลานี้เราเข้ามาครึ่งทางแล้ว มาสวรรค์ก็ดีมาพรหมก็ดีถือครึ่งทางของจากมนุษย์ไปนิพพาน ให้ทุกองค์ตั้งใจไปนิพพานไว้โดยเฉพาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทวดานางฟ้ากับพรหมรุ่นเก่ามีความเข้าใจดีแล้ว แสดงว่าเทวดานางฟ้ากับพรหมรุ่นเก่านี่ เป็นพระอริยเจ้ามาก ที่พระพุทธเจ้าบอกว่ามีความเข้าใจดีแล้วก็หมายความว่าเขาเป็นเขาเป็นพระอริยเจ้าแล้ว แต่ว่าท่านเป็นห่วงเทวดานางฟ้ากับพรหมที่ยังมาใหม่ เกิดมาพบชีวิตใหม่ในความเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมมีความสุข แต่ว่ายังลืมตัว มีความรู้สึกว่าชีวิตที่จะต้องทรงตัวตลอดกาลตลอดสมัยนั้นไม่เป็นจริง ให้ทุกคนตั้งใจไปนิพพาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอันดับแรก ให้เทวดานางฟ้าพรหมทั้งหมด ทำตนให้ถึงพระโสดาบันเป็นขั้นแรก ถ้าได้พระโสดาบันแล้วให้ทำตนเป็นพระอรหันต์เลย นี่เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าท่านเทศง่ายๆเราฟังก็ง่ายง่ายไหม ปฏิบัติยาก ใช่ แล้วเทวดากับนางฟ้าและพรหมนี่เขาได้เปรียบเรา หนึ่งเขาไม่ต้องกินข้าวเขาไม่หิว เขาไม่ร้อนเกินไปเขาไม่หนาวเกินไป เขาไม่มีอาการป่วยไข้ไม่สบายไปไหนเขาไม่เหนื่อยเขาดีทุกอย่าง ถ้าแต่ปฏิบัติความดีเขาก็เขาทำได้ง่าย ฉะนั้นพวกเราเหล่าพุทธบริษัทก็เช่นเดียวกัน เวลานี้ถึงแม้เราจะอยู่ต้นทาง ยังเดินไม่ถึงปลายทางคือพระนิพพาน แต่ว่าเรายังยังจะไม่ถึงครึ่งทางคือสวรรค์กับพรหมก็ตาม แต่ว่าทุกคนถ้าตั้งใจดีแล้ว พยายามทรงความดีไว้หนีบาป บาปนี่เราล้างไม่ได้นะ เราล้างบาปไม่ได้ เราทำลายบาปไม่ได้แต่ว่าเราหนีได้ วิธีหนีคือว่าไม่นึกถึงความเลวที่ทำไว้แล้ว ที่พระพุทธเจ้าทรงทรงตรัส ว่าขึ้นชื่อความชั่วที่ผ่านมาแล้วให้มันแล้วกันไปอย่าตามนึกถึงมัน ตั้งใจอย่างเดียวนึกถึงความดี ความดีที่เราจะนึกถึงเขาอยู่ในขอบเขตมันจะได้มีความหมาย มีจุดหมายปลายทางจะนึกส่งเดชไปคือหนึ่ง ชีวิตนี้ต้องตาย เราคิดไว้ จะตายเมื่อไรก็ช่างแต่เวลานี้เราจะสร้างความดี ความดีที่เราจะสร้างก็คือหนึ่งยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความเคารพ สองยอมรับนับถือพระธรรมด้วยความเคารพ สามยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพ เรามาขั้นที่สาม เราจะทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์ ในวิธีปฏิบัติ เอาแบบง่ายๆสะดวกสะดวก กลางวันก็ดีหัวค่ำก็ดีเราย่อมมีงาน เวลาทำงานก็ทำไปตามหน้าที่ทุกอย่างเพื่อความเป็นอยู่เป็นสุข แต่พอเริ่มนอนที่สะถึงหมอนว่างงาน ตอนนี้เราก็นั่งทึกถึงคุณของพระโสดาบันมีอะไรบ้าง อารมณ์ที่ถึงพระโสดาบันก็คือหนึ่งคิดว่าชีวิตนี้ต้องตายก็ต้องคิดว่า เรานอนเวลานี้ ถ้าจะมีโอกาสเห็นแสงอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้หรือไม่เราไม่ทราบ ถ้าอาจจะตายก่อนก็ได้ ฉะนั้นวันนี้เราต้องขอยอมรับในนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเต็มใจ แล้วก็ประการที่สามศีลห้ามีอะไรบ้าง หนึ่งปาณาติบาต สองอทินนาทาน สามกาเมสุมิจฉาจาร สี่มุสาวาท ห้าการดื่มสุราและเมรัย จะไม่มีสำหรับเราต่อไปตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าจะตาย นั่งไล่เบี้ยอย่างทุกวัน คิดว่าถ้าตายเมื่อไรเข้าไปนิพพานเมื่อนั้น ในเมื่อเรานั่งคิดแบบนี้ทุกๆวันจิตมันก็จะชินกับอารมณ์ นั่นในไม่ช้าเราก็สามารถจะทรงศีลห้าได้ บางวันเราคิดว่าเราจะไม่ทำแต่อาจจะเผลอ แต่คิดไว้ทุกวันก่อนหลับคิดตื่นใหม่ๆคิดหน่อยหนึ่งใช้เวลาเดียวเดียว พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าถ้าใช้อารมณ์แค่นี้ไม่ช้าอารมณ์มันก็ชิน ในเมื่ออารมณ์เราชิน มือมันก็ไม่ทำปากก็ไม่พูด คือมือไม่สร้างความชั่วปากไม่พูดถึงความชั่ว การยับยั้งมันมีทุกวันที่เราคิด ในเมื่อการยับยั้งมันมีอยู่ในประการที่สุดท้ายจิตนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ในเมื่อจิตนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้เราต้องการนิพพานทุกคืนทุกวัน จิตมันก็ชิน ทำไปอย่างนี้เป็นปกติ จนกระทั่งขณะใดก็ตามวันไหนก็ตาม เมื่อศีรษะถึงหมอนมันจะคิดอย่างนี้ทันที โดยไม่ต้องบังคับอย่างนี้ถือเป็นฌาน แล้วก็เป็นพระโสดาบันแน่ เอาเลย เอาละห้ามโกหกนะ ทีนี้การเป็นพระโสดาบันทำไมจะเป็นได้ง่ายๆความจริงมันเป็นไม่ยากพระพุทธเจ้าสอนไม่ยากเท่าที่ฟังมาแล้วก็ไม่ยาก ตัวอย่างสุปปพุทธกุฏิ เรื่องนี้เล่าหลายครั้งก็ต้องเล่าเรื่อยๆไป ที่พูดให้ฟังเรื่อยๆก็ถือว่าเขาเป็นขอทานด้วย เขาเป็นโรคเรื้อนด้วย นั่นเขามีความทุกข์เขารู้จักทุกข์ คนขอทานมีความทุกข์เพราะว่า มันไม่มีจะกินจะใช้จึงต้องขอเขา ถ้าเป็นโรคเรื้อนเป็นโรคร้ายที่เราคนรังเกียจ ในวันหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในตอนเช้ามืดทรงทราบ ว่าวันนี้สุปปพุทธกุฏิจะได้เป็นพระโสดาบัน ถ้าเธอจะไปขอทานทางไหน เมื่อพระองค์ใช้อำนาจของพุทธญาณก็ทรงทราบ ว่าวันพรุ่งนี้สุปปพุทธกุฏิจะไปสายโน้น ท่านก็ไปนั่งระหว่างทาง ไปนั่งระหว่างทางเมื่อชาวบ้านเขาทราบพระพุทธเจ้าเสด็จไปเขาก็นั่งล้อมฟังเทศน์จากพระพุทธเจ้า ก็พอดีสุปปพุทธกุฏิไปถึงพอดี แต่ว่าต้องนั่งไกลๆไปหน่อยเพราะเป็นโรคเรื้อนด้วยเป็นขอทานด้วยใช่ไหม ตั้งไกลไม่ได้พระเจ้าก็ทรงเทศ เทศอารมณ์ของพระโสดาบันตอนที่พูดมาอย่างเมื่อกี้นี้นะ ว่าทุกคนนั้นนึกถึงความตายเป็นปกติยังไงไงเราก็ต้องตายกันแน่ เมื่อเราจะตายควรจะหนีอบายภูมิในการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ให้อย่างน้อยที่สุดควรจะเป็นศีลห้าบริสุทธิ์ ตั้งใจเพื่อนิพพานเป็นปัจจัยเป็นอารมณ์ ท่านเทศสั้นๆเพียงเท่านี้ เมื่อเทศจบองค์สมเด็จพระชินสีก็ลาไปกลับ ชาวบ้านก็กลับ สุปปพุทธกุฏิวันนั้นไม่ไปขอทาน พอฟังเทศจบก็รู้ตัวทันทีว่าเราเป็นพระโสดาบันแล้ว คนที่เป็นพระโสดาบันเขามีความรู้สึกตัวเรียกว่าญาณพิเศษ ญาณเป็นเครื่องรู้บอกให้ทราบ นั่นหมายความว่าพระเจ้าบอกว่าจงนึกถึงความตายนี่เขาเคยนึกอยู่แล้ว เพราะเขาป่วย แต่การที่สองจึงยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์อันนี้เขามีแล้ว แต่การที่สามจงมีศีลห้าบริสุทธิ์อันนี้เขาเข้าใจ ให้ทุกต้องการพระนิพพานเป็นที่ไปนี่เขาทราบ เขาก็มั่นใจว่าเขาเป็นพระโสดาบันเขาก็ไม่ไปขอทานกลับบ้าน นอนกลับบ้านอยู่ด้วยความด้วยปีติคือความอิ่มใจ แต่พอถึงเวลากลางคืนก็คิดในใจว่าเออ เวลานี้เราเป็นขอทานด้วย เราก็เป็นโรคเรื้อนด้วย เป็นที่น่ารังเกียจของคน แต่ว่าฟังเทศน์องค์สมเด็จพระพุทธพลเราเป็นพระโสดาบัน ถ้าพระพุทธเจ้าทรงทราบว่าคนที่เป็นขอทานก็ดี เป็นโรคเรื้อนด้วยเป็นพระโสดาบันพระองค์คงจะดีใจมากแต่เขาที่พระพุทธเจ้าไม่รู้นะ ความจริงท่านรู้ ท่านไปดักให้อยู่แล้วใช่ไหม นั่นเป็นความรู้สึกของเขาตอนเช้าเมื่อกินข้าวเสร็จก็ตั้งใจจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พอไประหว่างทางพระอินทร์ทราบ ก็ลงมาในร่างพระอินทร์ครบถ้วน เป็นพระอินทร์ชัด ถามว่าสุปปพุทธกุฏิ ที่แปลเป็นภาษาไทยบอกอีตาสุปปพุทธขี้เลื้อนไปไหนใช่ไหมแปลเป็นไทยนะให้กุฏิแปลขี้เลื้อนใช่ไหม แกจะไปไหน ตาสุปปพุทธกุฏิบอกว่าฉันจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระอินทร์ก็ถามว่าเธอจะไปเฝ้าทำไม เขาก็บอกว่า เมื่อวานนี้ฉันฟังเทศจากพระพุทธเจ้าฉันเป็นพระโสดาบัน ฉันจะไปกราบทูลให้พระองค์ทรงทราบพระองค์จะทรงดีใจมากว่าฉันเป็นพระโสดาบัน พระอินทร์ก็อยากจะลองใจสุปปพุทธกุฏิ ว่าจะเป็นพระโสดาบันจริงหรือไม่จริง จึงบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันสุปปพุทธกุฏิ ภาษาบาลีนะ ภาษาไทยมันหนักไปหน่อยที่ตาสุปปพุทธขี้เรื้อนนะใช่ไหม ถ้าหากว่าเธอจะพูดตามฉันพูด ถึงแม้ว่าไม่ตั้งใจก็ตาม ถ้าเธอพูดตามฉัน ฉันจะบันดาลให้เธอเป็นคนสวยหายจากโรคเรื้อนตั้งแต่เด็กบัดนี้เป็นต้นไป และจะบันดาลทรัพย์ลงมาให้เต็มบ้านเต็มเรือนเป็นมหาเศรษฐีในวันนี้ สุปปพุทธกุฏิก็ถามว่าจะให้พูดว่ายังไง พระอินทร์ก็บอกว่าให้พูดเฉยๆก็ได้นะไม่ต้องตั้งใจพูด เอาแค่พูดลอยๆไปแล้วกัน ว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้า พระธรรมไม่ใช่พระธรรมพระอริยสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์ พูดลอยๆไม่ต้องตั้งใจก็ได้เท่านี้แหละ ฉันจะบันดาลให้เธอหายจากโรคเรื้อนได้เป็นคนสวยเดี๋ยวนี้ จะจะบันดาลทรัพย์ไปตกจากอากาศให้เป็นมหาเศรษฐีในวันนี้ อุปาพุทธกุฏิก็ชี้หน้าพระอินทร์ ว่าพระอินทร์ถอยจนถอยไป เห็นไหมเก่งซะด้วยไหมทำไปเล่นใบขี้เรือนน่ะ ขี้เรือนไม่ก้อยนะ พระอินทร์ถอยจนถอยไปท่านว่าเราเป็นคนจน ความจริงเราจนได้โลกียทรัพย์ แต่ว่าอริยทรัพย์ของเราสมบูรณ์บริบูรณ์มาก เราจะไม่ยอมพูดตามท่านนักถือก็หลีกไป นี่เป็นว่าเราพิสูจน์ได้ว่าคนที่เป็นพระโสดาบันมีความมั่นคงในพุทธศาสนา ที่ว่ายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ แล้วก็มีศีลห้าบริสุทธิ์ก็เท่านี้แต่บรรดาแต่พุทธบริษัท หวังว่าไม่เกินวิสัยของบรรดาท่านทั้งหลายที่พึงทำได้นะ ขอให้บรรดาท่านหลายทุกคนก่อนจะหลับ ใช้สองเวลา ก่อนจะหลับนึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย มันจะตายเมื่อไรก็ช่างมันเป็นของธรรมดาของมัน เราจะ ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ สำหรับพระเนี่ยอาตมาใช้ศัพท์พระอริยสงฆ์นะ พระนั้นมีสองประเภท พระธรรมดามีประเภทหนึ่งพระอริยเจ้ามีประเภทหนึ่ง พระอริยเจ้านี่ไม่แน่นอนนัก ดีไม่ดีนะอาจจะสู้เราไม่ได้ก็มี ก็พอมีอยู่บ้างนะ แล้วก็ประการที่สามเราจะมีศีลห้าบริสุทธิ์ ระมัดระวังเรื่องศีลห้าให้มากประการที่สี่เราต้องการพระนิพพานเป็นที่ไป ถ้าคิดอย่างนี้ก่อนหลับ พอตื่นใหม่ๆเราจะยังว่างยังว่างจากงาน ก็คิดอีกครั้งหนึ่ง เอาวันละสองครั้ง <coughs> เอาให้แน่นอน <coughs> จนกระทั่งถึงเวลาขณะต่อไปจะหัวศีรษะถึงหมอนมรจิตเป็นคิดทันทีโดยไม่ต้องบังคับ อย่างนี้ถือว่าทุกคนมีจิตใจทรงฌานในด้านพระโสดาบัน เป็นพระโสดาบันแน่นอนอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย พูดมาพูดไปเสียหามพันคอจะไปไม่ไหวหมดเวลาพอดี ขอทุกท่านตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน